ค่ะวันนี้นะคะน้องก็จะพาทุกคนนะคะ มาชม Next-Gen Ranger XLS นะคะ แต่งออฟโรดจะหล่อแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ เช่นเคยค่ะวันนี้นะคะ น้องก็มีรถแต่งหล่อๆเท่ๆมาให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันอีกแล้วนะคะสำหรับตัวด้านหลังของน้องนะคะ จะเป็น Next-Gen Ranger รุ่น XLS นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นตัวกระบะตัวเริ่มต้นนะคะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ในราคาเพียง 879,000 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนเครื่องยนต์นะคะ เขาให้ถึง 2.0 ลิตรเทอร์โบเลยนะคะ 170 แรงม้าแรงบิดให้ถึง 405 นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะว่าคันสีดำคันนี้นะคะสำหรับรุ่น XLS นะคะ น้องแต่งอะไรไปให้กับคุณลูกค้าไปบ้างนะคะ ใครๆก็มองออกแล้วแหละว่าตัวนี้เป็นกระจังหน้าที่ยอดฮิตมากๆเลยนะคะ น้องก็เปลี่ยนนะคะ เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ อักษรฟอนต์ FORD นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนไฟ 3 จุดตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะคันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีขาวนะคะ นานๆทีจะได้เห็นนะคะสำหรับสีขาวคันนี้นะคะ มี 2 สีนะ มีสีส้มกับสีขาวแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกว่าอยากได้เป็นสีไหนนะคะ โอเคค่ะ ครอบไฟหน้านะคะ น้องก็ติดตั้งไปให้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ที่ครอบไฟหน้าตัว C Clamp แบบนี้นะคะ รุ่น XLS นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับไฟ Daylight วิ่งตอนกลางวันให้ด้วยนะ เรามาชมไฮไลท์ของเรานะคะสำหรับตัวชุดแต่งชุดวายนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะครอบไปกับตัวกันชนเลยนะคะ เราไม่ได้ถอดกันชนออกนะ ตัวนี้ก็จะทำให้ดุดันยิ่งขึ้นนะคะ สีตรงนี้นะคะ น้องทำเป็นสีดำด้านให้นะ ไฟตัดหมอกมีมาให้จากโรงงานเลยนะคะสำหรับรุ่น XLS นะคะ ซุ้มล้อค่ะจะเป็นชุดเดียวกันกับตัวชุด Y นั่นเองนะคะ มีขนาดใหญ่แบบเรียบนะคะ งานยิงซิลิโคนนะคะ ตัวนี้ไม่ไปเจาะตัวรถใด ๆ เลยนะคะ เรามาดูเลยนะคะล้อโตๆแบบนี้ค่ะ น้องใส่เป็นแม็กขอบ 20 นะคะออฟเซ็ต44 ไปให้ลูกค้านะคะ ยาง 33 เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางดอกใหญ่มากๆ เวลาวิ่งอาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ คันนี้ค่ะเรายก 2 นิ้วนะคะ มาพร้อมใส่กับปีกนกกันโคลงนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ช่วยในการเรื่องของการทรงตัวของรถได้ดียิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ คันนี้จัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ทั้งยกทั้งใส่ปีกนกทั้งเปลี่ยนล้อขอบ 20 ไปเลย มาดูด้านข้างกันสำหรับด้านข้างนะคะราวหลังคาค่ะ ตัวนี้เราติดเพิ่มให้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เพิ่มความดุดันไปให้กับตัวรถนะคะเบ้ารองค่ะน้องติดให้ที่เรียบร้อยนะคะกันรอยเล็บขีดข่วนได้ดีมากๆเลย เรามาดูเลยนะคะสำหรับ roll bar นะคะ น้องติดเป็นของ Hamer นะคะ เป็นขายาวแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะทำมาจากเหล็กแบบหนามากๆเลยนะคะพรีเมียมสุดๆเลยนะคะสำหรับตัว Next Gen ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับบันไดด้านข้างตัวนี้นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการหยิบจับของตรงท้ายกระบะนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปปีนล้อแล้วนะ มาดูด้านท้ายกัน สำหรับด้านท้ายค่ะ signature มากๆเลยนะคะ เราเปลี่ยนนะโคมไฟท้ายค่ะ เราเปลี่ยนเป็นไฟท้ายแบบ full option LED เลยนะคะ ก็จะทำให้รถเราดูมีคลาสยิ่งขึ้นนะคะสำหรับรุ่น XLS นะคะ พอเปลี่ยนไฟคือด้านหลังคือหล่อเลยนะ ใส่ที่ครอบให้ด้วย โอเค ด้านหลังค่ะ ครอบฝาท้ายนะคะ เป็นอักษร ฟอนต์ FORD ค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ เว้นตรงนี้ไว้นะคะ เพราะว่าของเรามีโลโก้นะคะของ Ford แล้วก็มีกล้องตรงใต้โลโก้ให้นะคะ อักษรคำว่า Ranger ค่ะ ตัวนี้ติดเป็นแบบอักษรอะคริลิกนะคะ เป็นอักษรนูนนะคะทำให้ท้ายกระบะเราดูมีมิติยิ่งขึ้นนะคะ กันชนค่ะ เราใส่เป็นกันชนเหล็กเลยนะคะ ของ Data 4x4 ไปให้นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงให้ด้วยนะ มีทั้งห่วงลากจูงด้านหน้า แล้วก็ห่วงลากจูงด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะไปลากหรือจะไปจูงใครก็ทำได้หมดเลยนะ <laughs> เรามาดูภายในกัน สำหรับภายในนะคะคันนี้ไฮไลท์สุดๆเลยนะคะ น้องเปลี่ยนเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังแบบพรีเมียมนะคะ เดินด้ายด้วยสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเข้ากับคอนโซลที่แบบดูหรูหราแบบนี้เลยนะคะสำหรับเบาะหนังนะคะพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะของ Ford นะคะ ของเขาจะพวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ทุกรุ่นค่ะของเรา ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะ ภายในก็ประมาณนี้เลยนะคะ ภายในเราตกแต่งแค่เป็นเบาะหนังให้นะ นี่เลยนะคะสำหรับใครนะคะกำลังมองหารถยนต์ Ford ตัวเริ่มต้นนะคะ กระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะน้องก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะสำหรับรุ่น XLS นะ ราคาเพียง 879,000 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวรอชมนะคะว่าคลิปหน้าน้องจะเอารุ่นไหนมารีวิวกดติดตามไว้เลยนะคะลืมบอกช่องทางการติดต่อนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทรไลน์ ID ไว้ด้านล่างกันเลยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย